นะ แถวที่สองนะฮะจากซ้ายมือเนี่ยนะฮะ ทิศตะวันตกเฉียงใต้เว้านะฮะ อันนี้ ฮวงจุ้ยดีนะฮะ บุคลากรก็ดีนะฮะ ลูกหลานถ้ารับราชการเนี่ย จะได้ตำแหน่งนะฮะ
อืม
ต่อไปนะฮะ แถวที่สอง ถัดมารูปที่สองนะฮะ อันนี้ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเว้านะฮะ มักจะมีอุบัติเหตุนะฮะ
อืม
ฮวงจุ้ยเขาเรียกว่าฮวงจุ้ยบ้านในวิบัตินะฮะ
อืม
พี่น้อง จะตกต่ำนะฮะไม่
อืม
อืม
รุ่งเรืองแล้วก็รับราชการก็จะไม่ดีไม่ได้ตำแหน่งนะฮะ ต่อไปนะฮะ ทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือเว้า อันนี้ดี มักมีข่าวเป็นมงคลนะฮะ บุคคลในบ้านเนี่ยอยู่แล้วจะมีความสุขนะบุคคลจะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็จะมีชื่อเสียงโด่งดัง นะฮะ
อืม
แถวที่สอง ขวามือสุดเนี่ยนะฮะก็ทิศตะวัน ออกเฉียงใต้เว้านะฮะ อันนี้ก็คือปกติอยู่ปกติสุข แต่ ลูกสาวคนโตในบ้านเนี่ย ถ้าอยู่ไปนานๆเนี่ยแล้วก็อายุประมาณสามสิบกว่าหรือเป็นวัยฉกรรจ์เนี่ย จะ วิบัติหรือว่าอาจจะฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยนะไม่ดีนะฮะ
โอ้ อืม
ต่อไป แถวล่างสุดนะฮะ
ซ้ายมือ
ซ้ายมือ
ครับ
นะ อันนี้ก็เว้าทั้งทิศตะวันออกและทิศตะวันตกนะเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเข้าไปอยู่เนี่ยจะดีมาก
อืม
อืม
อยู่ไปประมาณยี่สิบปีเนี่ย จะกลับดีกลายเป็นร้ายละไม่ดีนะมักจะมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะคนอยู่ไม่ดีนะ
อืม
ต่อไป แถวที่สามข้างล่างถัดไปรูปที่สอง
เป็นรูปตัว H นะฮะ
เป็น H
อ่า
ก็คือ ทิศใต้เว้าทิศเหนือเว้านะอันนี้ก็กลับกันนะ อันนี้ก็ อยู่ๆไปเนี่ยไม่ดี แต่อยู่ไปนานๆเนี่ย จะดีขึ้นนะจะกลายเป็นร่ำรวยขึ้น
อืม
แรกๆอยู่ไปนี่จะมีคดีความอะไรเรื่องเยอะแยะ
อันนี้แสดงว่าต้นต้นร้ายปลายดี
อ่าตัวร้ายไปดี
อืม
เมื่อกี้อันแรกนั่นคือปลายต้น
กลับกัน
ต้นดีปลายร้าย
ดีปลายร้ายฮะครับ
ไปร้าย กลับกัน อันนี้ต่อไปรูปกระบาดเนี่ย อันนี้เป็นฮวงจุ้ยที่ไม่ดีมากที่สุดนะ
อืม
คือฮวงจุ้ยในเลวร้ายมากนะฮะเกิดคดีความบ่อย บุคคลเนี่ยล้มหายตายจาก
อืม
อันนี้มันจะเกี่ยวกับเป็นตัวกระบาดคล้ายๆกับตัว
กางเขน
กางเขน
อ่า
ครับ
ไม่ดีนะ
อืม
เอ่อต่อไปนี่รูปสุดท้ายนะฮะ
อ่า
จะเป็นรูปที่ว่ามันเว้า เว้า
สี่ด้าน
สี่ด้านแต่มันก็งอกสี่ด้าน
อ่า
งอกเฉียงเฉียงสี่ด้าน
ครับ
อืม
ฮวงจุ้ยที่อยู่แล้วจะดีมาก
อืม
อ่าอันนี้
อ๋อ
อันนี้ดีที่สุดเลยนะฮะ
ดีที่สุดนะเออ
อืม
อาจารย์ครับคือมันมีมีคำพูดว่าเอ่อพวกไอ้รูปลักษณ์ที่ดีเนี่ยคือรูปลักษณ์ที่เต็มหมายว่าเป็นสี่เหลี่ยมเต็มเต็มเลยเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้คือไม่มีเว้าไม่มีแหว่งอะไรเนี่ยอันนี้ไม่ต้องไปลุ้นใช่ไหมฮะคือคือดีอยู่แล้วหรือเปล่าฮะ
อ่า
ดีอยู่แล้วถ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสยิ่งดีใหญ่
อืม
อืม
นะเอ่อถ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ดี
อืม ครับ
นะ พื้นผ้ามันจะมีเอ่อเป็นแนวแนวนอนกับแนวตั้งนะ
อืม อืม
อืม
อืมครับ
ถ้าแนวแนวแนวดิ่งหรือแนวตั้งแล้วลึกเนี่ย
ครับ
ดีกว่าแนวนอนนะ
อ๋อ
แต่ส่วนมากสมัยใหม่เนี่ย
ครับ
อืม
บ้านบ้านเรือนที่ที่อยู่อาศัยเนี่ยเขาจะปลูกแบบบ้านเดี่ยวเนี่ย
อืม
ส่วนมากก็จะเป็นแนวแนวกว้างแนวแนวนอนอะนะ
ครับ
แนวกว้างจะดู
อืม
โอ อาร์
แต่ถ้าเป็นอาคารพาณิชย์หรือทาวน์เฮาส์เนี่ยอาจารย์ส่วนใหญ่จะเป็นแนวตั้งหมด
แนวตั้ง
ใช่ไหมฮะเป็นเป็นผืนผ้าแบบแนวตั้งถ้าเป็นส่วนใหญ่
ฮะ ใช่ฮะเออจะดีจะดี
สังเกตว่าคนอยู่อาคารพาณิชย์รวยนะคุณชัยวัฒน์
อืม
ส่วนมากจะรวย <laughs> เพราะเออทำการค้าเนี่ยจะรวย
นะก็ ขาดขาดทุนก็เยอะนะฮะ
อ๋อ
<laughs> อันนี้ก็อยู่ที่ทิศทางอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับ
อันนี้คือรูปลักษณ์โครงสร้างต่อไปนะฮะภาพต่อไป
อ่า งั้นเรา ขยับภาพต่อไปนะครับ
ครับ
อ่า
ภาพต่อไปนี่จะเป็นรูปสามเหลี่ยม
ครับ
สามเหลี่ยมชายธง
อืม
ถ้าสามเหลี่ยมชายธงเนี่ย มันไม่เคยดีเลย
อืม
นะเราจะเราจะดูว่า รูปซ้ายมือสุดเนี่ยนะฮะ ข้างหน้าแหลม นะข้างหลังข้างหลังเต็มนะ
อือฮึ ครับ
ข้างหน้าแหลมเราจะสังเกตสองข้างเนี่ย ชาเล้งกับเสือขาวมังกรเขียวเนี่ยมันหายไป
อืม
เขาเรียกว่า ไร้ซึ่งบริวาร นะ
อืม
ไม่ไม่ดีคือไม่มีคืออยู่ไปเนี่ยไม่มีคนไม่มีบริวารนะ
อืม
จะโดดเดี่ยว คล้ายๆกับว่า ถ้าเป็นเป็นเอ่อเป็น พระสงฆ์องค์เจ้าอย่างเงี้ยนะเป็นวัดอารามเนี่ย
ครับ อืม อืม
จะดีนะเราจะสังเกตว่าวัดเนี่ย
อืม
หลังคาโบสถ์เนี่ยเขาจะสูงสูงแหลมแหลมนะอันนี้
ถึงเขาเรียกว่าทรงแบบหน้าหน้าจั่ว
อ่าฮะ
อ่าครับ
แหลมแหลมเนี่ยก็คือทรงแหลมเนี่ยก็คือทำให้ เอ่อ สันโดษ
อืม
อืม
เป็นธาตุไฟนะไม่ดี
อืม
ต่อไปนะรูปที่สองถัดมานะด้านหน้าเต็มแต่ข้างหลังนี่ก็แหลมแหลมนะเขาเรียกว่า
อืม
ล้มเหลว ไร้อำนาจ ไม่มีบารมีอยู่ไปก็แบบ บังคับคนไม่ได้สั่งการไม่ได้อะไรเงี้ย
อ๋อครับ
รับราชการก็ไม่ดีนะฮะ
อืม
ต่อไปรูปรูปบน
ครับ
อันนี้อันนี้หายไปหายไปส่วนหนึ่งเลยถ้าถ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี่จะหายไปส่วนหนึ่ง เรียกว่าบ้านแตกสาแหรกขาดนะ
อืม
พี่น้องเนี่ยจะทะเลาะวิวาทนะเกิดคดีความฟ้องร้องกันนะไม่ดี
อืมอืม
ในรูปต่อไปรูปรูปข้างล่างนะฮะ เขาเรียกว่าไร้ทายาทสืบสกุลนะ มักเกิดคดีความนะก็ไม่ดีดังนั้นสามเหลี่ยมชายธงเนี่ย มันไม่ดีหมดเลย
อืม
<laughs> ถือว่าถือว่าเป็นเป็นรูปลักษณ์ที่ไม่ดีที่สุด
เอ๊ะอาจารย์แต่บางแห่งเนี่ยผมก็เห็น เอ่อ มันมันก็มีอย่างไรนะ แถวโอเดียนเลยนะอ่ะ อันนั้นก็ทำเลเขาเนี่ยแต่เขา
ค่ะ
ทำไมบางแห่งเขาก็ค้าขายได้ดี
แถวโอเดียนนี่มันจะเป็นวงเวียนนะฮะเป็นเป็นเป็นวงเวียน
อ๋อ มันมีวงเวียนด้วย
อ่ามีวงเวียน ถ้าที่ส่วนไหนที่ไหนมีวงเวียนตรงนั้นน่ะการค้าขายดี
อืม
คือมันพลุกพล่านนะเขาเรียกว่า
อืม
แล้วแสดงแสดงว่าไอ้ที่อาจารย์บอกมาเนี่ยบางทีแปลงที่ดินหรือว่าทรงอาคารมันก็ต้องมีองค์ประกอบอื่นประกอบด้วยใช่ไหมฮะ
มีมีองค์ประกอบอื่นที่เราสามารถจะวิเคราะห์อีกทีหนึ่ง
อืม
อย่างนี้คุณชัยวัฒน์ผมดูเนี่ยไอ้ที่ชายธงอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเกิดในหมู่บ้านจัดสรรที่เป็นแปลงหัวมุม
นะฮะ
อืม
ใช่ฮะ
นะฮะแล้วก็เป็นอะไรที่ลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบเลือก
อ่า
อืม
เพราะอะไรเพราะชอบด้านมุมเนี่ยสามารถจัดสวนได้ทำ landscape ได้
ครับ
อาจารย์ครับมีวิธีแก้ไหมถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไปเกิดไปถูกใจ
อ่าถ้าไปเจออย่างนี้
เออมันมีวิธีแก้ไหมฮะ
อ่ามีฮะ
คือคือที่มันอาจจะไม่ได้เป็นชายธงลักษณะแบบนี้คุณชัยวัฒน์เพียงแต่ว่าปลายที่ด้านหนึ่งเนี่ยด้านหัวมุมเนี่ยมันดันเป็นชายธง
อ่า ครับ
ฮะ
เนี่ยอันนี้มีวิธีแก้ไหมอาจารย์ครับ
คือไอ้แปลงไอ้มันติดกันมันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วมันก็ปลายเป็นชายธง
อืม ใช่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ฮะ เราก็ต้องพยายามที่จะตัดนะฮะ ตัดให้มันไอตัวตัวส่วนชายธงตัวส่วนแหลมเนี่ยมันหายไป
อืม ตัดด้วยอะไรฮะอาจารย์ครับ
ฮะ ก็ใช้สวนหรือว่าใช้แนวแนว
อืม
อืม
แนวสวนหรือว่าต้นไม้หรือว่าเอ่อ
ผมเคยผมเคยเจอคนเขาแก้อย่างนี้ฮะไม่รู้ว่าใช้ได้ป่ะนะอาจารย์ครับเขาทำจัดสวนแล้วก็ทำเป็นรั้วเตี้ยรั้วรั้วไม่เตี้ยมากไม่สูงมากเป็นเป็นลักษณะเป็นไม้อะเป็น
ทำอืม ฮะ ครับ ฮะ
อืม
ไม้ระแนงนะฮะ
ฮะฮะฮะ
กั้นแนวแนวตัดให้มันตรงคือตัดให้ชายธงเนี่ยมันออกไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
อืม
นะฮะอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าแก้ได้อย่างนี้แก้ได้ไหมฮะอาจารย์ครับ
แก้ได้ฮะหรือไม่ก็เอ่อ
ครับ
ตั้งเป็นเป็นกระถางต้นไม้เป็นแนวไปเลยเรียงไปเลย
เรียงอย่างนั้นนะครับอ๋อครับ
โอเคครับ
ครับ
ก็นี่เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันจริงๆยังมีต่อนะฮะเอาไว้แต่ขอเก็บเอาไว้ก่อนคงจะ
อืมครับ
ในส่วนของฮวงจุ้ยถุงเงินเนี่ยรวยล้นฟ้านี่ถ้าท่านสนใจขอต่อเป็นสัปดาห์หน้าแล้วกันอาจารย์
สัปดาห์หน้า
นะฮะ
ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะพักครู่หนึ่งช่วงหน้าอาจารย์ยังไม่ไปไหนนะฮะจะกลับมาแล้วก็มาตอบคำถามท่านผู้ชมที่ฝากกันให้เรื่องตรวจดวงชะตาราศีครับ
ครับ